ณ ดินแดนลุ่มแม่น้ำโขง มีเมืองเล็กๆชื่อ นครชลาศัย ซึ่งสงบร่มเย็นมาตลอดหลายพันปี ประชาชนดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย ภายใต้การคุ้มครองของพญานาคผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกป้องสายน้ำและความอุดมสมบูรณ์ ในนครชลาศัย มีนาคินีสาวนามว่า สิริจันทรา เธอเป็นธิดาของพญานาคผู้ครองเมืองบาดาลผู้ยิ่งใหญ่ แม้จะถือกำเนิดในร่างของพญานาค แต่สิริจันทรากลับมีจิตใจรักในมนุษย์ นางมักปรากฏกายขึ้นสู่ผิวน้ำในรูปหญิงสาวงดงาม ผิวเนียนดั่งหยก ผมดำยาวสลวย ตาสีเขียวมรกต และเกล็ดสีทองอ่อนๆปกคลุมแขนและหลัง นางมักขึ้นมาช่วยเหลือชาวบ้านในยามน้ำหลาก ดูแลไร่นา และรักษาโรคภัยให้ผู้คน แต่แล้ววันหนึ่ง ฟากฟ้าเหนือเมืองกลับถูกกลืนด้วยเงามืด จอมปีศาจ อสุรมัจจุราช ผู้ถูกจองจำใต้ขุนเขามาหลายศตวรรษ ได้หลุดพ้นจากพันธนาการด้วยเวทมนต์ของพวกนักบวชมืด มันกระหายที่จะยึดครองนครชลาศัยเพื่อสร้างอาณาจักรแห่งความกลัว เจ้าพญานาคหญิง จงสยบต่อข้า เสียงคำรามของอสุรมัจจุราชดังกึกก้องข้ามท้องน้ำ ชาวเมืองต่างหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าออกมาขวาง เว้นเพียงสิริจันทรา นางลอยตัวขึ้นจากแม่น้ำโขงอย่างสง่างาม เบื้องหลังของนาง เศียรนาคสามหัวแผ่บารมี ฟันคมกริบ แววตาเปล่งประกายทองรับแสงอาทิตย์ยามเช้า นครชลาศัยเป็นบ้านของข้า เจ้าจะไม่มีวันแตะต้องมันได้ สิริจันทรากล่าว พลางชูหัตถ์เบื้องสูง เรียกพลังสายธารศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ปีศาจอสุรมัจจุราชเหวี่ยงคทาอาคมใส่นาง เกิดเป็นเปลวไฟดำทะมึนกลืนสวงฟ้า แต่สิริจันทราใช้น้ำจากแม่น้ำโขงปั้นเป็นโล่น้ำวนสะท้อนพลังนั้นกลับไป มวลหมอกควันปะทะกันกลางอากาศเกิดเสียงกึกก้อง ราวฟ้าถล่มแผ่นดินทลาย หลายวันต่อมา การต่อสู้ดำเนินต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืน สิริจันทราอาศัยความสามารถในการควบคุมน้ำและสายฟ้าเคลื่อนไหวดั่งวารี ท่ามกลางสายลมพายุและฝนฟ้าคะนอง ในขณะที่พญานาคินีโฉบเข้าแทงเศียรไปที่หัวใจของอสุรามัจจุราช กลับถูกพลังมนต์ดำปกคลุมร่างนางไว้เป็นเกล็ดน้ำแข็งดำ สลายพลังเวทของเธอชั่วขณะ ชาวบ้านต่างรวมใจกันตั้งพิธีบวงสรวงแก่พญานาค ส่งพลังศรัทธาขึ้นสู่ท้องฟ้า จิตศรัทธานั้นกลายเป็นสายแสงสีทองพุ่งเข้าสู่ร่างของสิริจันทรา ด้วยพลังแห่งศรัทธา นางสามารถหลุดพ้นจากมนต์ดำได้ พลางแปรเปลี่ยนร่างเข้าสู่นากินีศักดิ์สิทธิ์เต็มขั้น เกล็ดทั้งร่างเปล่งแสงสีทอง มงกุฎสามเศียรพญานาคเหนือศีรษะหมุนวนเป็นประกาย นางเปล่งเสียงสวดมนต์โบราณออกมา พลังแห่งบรรพชน บิดามารดาข้า วิญญาณแห่งสายน้ำโขง จงร่วมพลังกับข้า ณ บัดนี้ สายน้ำทั้งแม่น้ำโขงเชี่ยวกรากกลายเป็นมังกรน้ำขนาดยักษ์ปีศาจจอสุรามัจจุราชอย่างรุนแรง ปีศาจพยายามต้านทาน แต่พลังศักดิ์สิทธิ์หลั่งไหลเข้าทำลายพันธนาการความชั่วร้ายทีละชั้น จนในที่สุด อสุรมัจจุราชก็ถูกอบล้อมด้วยวังวนแห่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ถูกกลืนหายไปในห้วงลึกของบาดาลอีกครั้ง นครชลาศัยปลอดภัยอีกครา เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง สิริจันทราลอยตัวเหนือน้ำอย่างสง่างาม ชาวเมืองต่างคุกเข่าก้มกราบนางด้วยความสำนึกในพระคุณ ตราบใดที่สายน้ำยังคงไหล ข้าจะคอยปกป้องพวกท่านตลอดไป สิริจันทรากล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ตั้งแต่นั้นมา นครชลาศัยจึงจัดพิธีบูชานาคินีทุกปี เพื่อระลึกถึงความกล้าหาญและความเมตตาของสิริจันทรา ตำนานของนางถูกเล่าขานไปชั่วลูกชั่วหลาน กลางแม่น้ำโขงยามค่ำคืน หากผู้ใดมองดีๆอาจเห็นประกายเกล็ดทองสะท้อนแสงจันทร์ นั่นคือสัญลักษณ์ว่าพญานาคินียังคงเฝ้ามองปกป้องผืนแผ่นดินแห่งนี้อยู่เสมอ